พวกเราลองเปลี่ยนแปลงอันทอดเนื้อหน้าอกกับทอดเนื้อที่หั่นแล้วลองเบิ่งนะคะ ทอดเนื้อหน้าอกที่เรามาหั่นเองนั่น คือเราเคยชินแล้วเนาะค่ะ อันนี้เรายังบ่เคยชินเนาะ ถ้ามาเบิ่งว่าผลสิออกมาแบบจั่งใดเด้อค่ะ ว่าแล้วลงมือเลยนะคะ ลองดู ลองดูนะคะ มันเป็นเนื้อสำหรับหั่นแกงนะคะ คุณผู้ชม คือพวกเราบ่เคยทอดเนื้อหั่นแกงเทื่อเนาะค่ะเนาะ เราเคยทอดแต่น่องไก่แล้วก็เนื้อหน้าอกไก่เรามาหั่นเองนะคะ อันนี้หั่นละเอียดแบบเป็นเนื้อแกงนะคะ สำหรับแกงนะคะ เราก็เลยสิมาลองทอดเบิ่งว่าผลสิออกมาจั่งใดเด้อค่ะ ลองดูนะคะ รู้สึกว่าเหมือนเราสิควบคุมบ่ได้นะคะ แต่ผลออกมาก็โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวพวกเรามารอเบิ่งหม้อนี่นะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ คือเราสามารถดูแลได้อยู่นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ก็ออกมาดีอยู่นะคะ <laughs> แต่ก็บ่แน่เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าถ่ายคลิปนานๆ มัวแต่ถ่ายคลิปนี่ อาจสิเปลี่ยนสีก็ได้เนาะค่ะเนาะ ของเราสิเฮ็ดเมนูแจ่งพะแนงนะคะ เราได้ใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดจักระยะก่อนเนาะค่ะ เราค่อยใส่น้ำนะคะ เริ่มสิได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ พอเราเดือดแล้วนะคะ พอเรามาปรุงเนาะค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือ ผงปรุงรสตามมักนะคะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาล 2 ทัพพีค่ะ เรามีมือเดียวนะคะ ซีอิ๊วขาว เพราะเราบ่มีสูตรเด้อค่ะ ตามเท่าปริมาณของตัวเองที่ทำนะคะ กะเอาเด้อค่ะ ง่ายๆ สบายๆ เนาะค่ะ เดือดแล้วนะคะ เรามาชิมดูก่อนค่ะ ว่าสิเป็นรสชาติแบบใดเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลเติมอีกค่ะ โอเคนะคะ เอาผักใส่ค่อยมาซิมเบิ่งใหม่เนาะ เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าพวกเรายังบ่ได้ใส่โหระพานะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบน้ำมันเยอะนะคะ พวกเราก็ไล่ออกได้นะคะ อันนี้พวกเราก็ไม่ชอบเยอะเหมือนกันนะคะ ชอบหน่อยๆ พอแบบว่าโรยหน้านะคะ เราไล่ออกได้นะคะ ไล่ออกแล้วจะเป็นแบบนั้นค่ะ ให้มีหน่อยๆ หนึ่งพองามก็พอนะคะ ตอนนี้พอหรือยังนะคะ น่าจะพอแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาเด้อค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ แล้วเราก็เตรียมปิดไฟได้เลยนะคะ หลังจากที่เรา <laughs> ใส่โหระพาลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ